แซมเด็กเหี้ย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 แซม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 เด็กเหี้ยแซมเด็กเหี้ยแซมแซมเด็กเหี้ยแซมเด็กเหี้ยเด็กแซมเด็กเหี้ยแซมเด็กเหี้ยแซมแซมเด็กเหี้ยแซมแซมเด็กเหี้ยแซมแซมเด็กเหี้ย
หาย
ครับเจ้า
พี่เฉินแล้วสรุปกล้วยเอาไว้ที่ใครพี่
เนี่ยเก็บมาที่พี่ก็ได้ปะ
ใช่ไหม
เออไปเอามาที่พี่ก่อนนะมาเก็บก่อนมา
โอเค ที่ได้เมื่อวานเอาไว้ที่พี่หมดเลยแล้วกัน
อุ้ยเหี้ยเกาะใหม่ไกลจังวะ
หลานสาว
เฮ้ยเกาะใหม่ไกลจังวะ
ใช่เหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหรอ เอาเดี๋ยวเอากล้วยเฮิร์บมาเลยดิไกลไกลสัตว์ไกลสัตว์เลย
ไงเพื่อน
เฮ้ยเอานี่มา
พี่เชฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับวัยรุ่น
พี่เรียกอะไร
เอา
สวัสดีครับ
เลข144กล้วยกับเฮิร์บมา
เฮิร์บ
เฮียเฉินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสิริ
อ่ะ
เดี๋ยวพี่เกาะใหม่มันไกลตรงไหนผมไม่เห็นมันมีเกาะใหม่ตรงไหนเลย
ขวาล่าง
ขวาล่างขวาล่างสุดเกือบสุดแมปเลย
โอ้โห
ใช่
เฮ้ยแต่มันดูใหญ่มันดูเท่มากเลยนะ
เท่
กูบอกเลยว่ากูจะไปซื้อเรือละ
เรือ
เรามีเจตสกียาแกเรามีเจตสกียาแก
เอ้ยเดี๋ยวเราขี่เจ็ตสกีกันไปไหมเพื่อนเราไปออกทริปกันไหม
โอ้แต่นายขี่เร็วเราหลบตกน้ำหลายทีแล้ว
เท่าไหร่นะเจ็ตสกีเท่าไหร่
ใช่หรอ
60,000จ้า
เฮ้ยแต่พี่เฉินชอบนะให้กูขี่เรือไม่เชื่อถามพี่เฉินดิ
ใช่หรอไม่ไหวว่ะ
ขี่เจส เออพี่เฉินชอบมากเลยนะขี่เจสอะ
เข่ายังพังเลยตอนเนี้ยปวดเข่า
เฮ้ยเพิ่งแล้วกล้วยไก่นี่มีไหมกล้วยกับเฮิร์บได้กันแค่นี้เหรอวะ
ไม่ไปแล้ว
หมดหรอเมื่อวานที่เราไปมามีเก็บที่ไข่วะไม่มีเลย
ผมได้มาเต็มตัวพี่แค่นั้นแหละ
ของสิริเฮีย
สิริมีไหมครับ144ครับ นี่เราไปเมื่อวานทำได้6 อันเอง
เฮียเหม็นตีนตัวเอง
เดี๋ยวมีอีกครับ
โอเค
ฟังน้องฝากมาให้ฟังกันดิ
ไป หนึ่ง กูกระตุกว่ะแคทโหลดเกมอยู่อ่ะ
นี่มาแล้วมาแล้วเอามาแล้ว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 โอ้โหขี่ล้อโอเวอร์จริงๆเลย
ไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาสอนไม่ต้องมาเห่าไม่ต้องมาหอนเพราะกูอีกาเพราะกูมีของนะไม่เหมือนพ่ออย่าเสือกมาสอนกูเป็นของกูแบบนี้กูไม่ต้องการให้พวกมึงชอบไม่ต้องทำเป็นเสนอหน้าเป็นต้นแบบเพราะกูไม่ลอก มีความสุขของกูมึงไม่ต้องเสนอมาชี้ทางกูรักในโนโตเลียถึงทั้งมึงไม่ชอบกูก็ตามทำไมชอบแซะจังแม่งทำให้กูเริ่มรำคาญหัดใช้กริยาดีๆหน่อยเพราะมันสอถึงสันดานทางที่กูเลือกเดินมันไม่ใช่ทางเดินง่ายๆเพราะกูเป็นวายรายรุ่นใหม่มึงไม่ต้องไหว้เห็นกูแค่ด้านเดี๋ยวทำเป็นตีโพยตีพายแต่ต้องทำให้มึงไม่ชอบกูก็ไม่ใช่โนโตแล้วไอ้ไฟทำเป็นมาพูดลับหลังว่ากูไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ดึงทรงทำไมครับพวกไอ้หอกกูซ้อมพวกมึงจนเป็นกระสอบหนังกูยังเป็นวายร้ายแต่ทำไมมึงเป็นแค่ตัวประกอบเข้าใจตรงกันนะพวกกระจอกกูได้บอก ไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาสอนไม่ต้องมาเห่าไม่ต้องมาหอนพวกกูอีกาพวกกูมีของนะไม่เหมือนพ่ออย่าเสือกมาสอนกูผ่านเรื่องราวร้ายๆมามากมายแค่นี้ก็ไม่
ของคอปเปอร์ครบ
คายเก็บกูจะเต้นจะตายกูสมเพชชิบหาย
บอกดูบนเตียงนะ
อื่นไม่ชอบกูแต่มันไม่มี
โอ้ย
ถ้าไม่ชอบกูมึงก็ไปผูกคอตายไปลงนรกไอ้ควายแค้นจัดจนนั่งร้องไห้ตัวตัวกับกูก็ได้ พออยู่ต่อหน้าก็ได้แค่มองกูจากระยะไกลแค่นี้
เพลงเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แล้วว่ามึงกับกูยังห่างอีกหลายไมล์ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยขอบคุณนะครับที่ห่วงใยแต่ช่วยเก็บมีดข้างหลังมึงด้วยควยอย่ามาทำเหลี่ยมใส่ทำไมกูต้องแคร์มึงไอ้พวกวัยรุ่นวายที่ช่างกูให้ตายกันจังแต่กูยังรักกันดี
พี่เชษสวัสดีครับ
เออแล้วให้เปิดเพลงเฮียกูฟังวะเนี่ยหลอนตายหาเนี่ยเฮ้ยเอากล้วยกับไอ้นี่มาดิกล้วยกับเฮิร์บมาดิ
ไม่อันนี้เดี๋ยว
144เออ
พี่เรียกอะไร
144
ไอ้นั้นรอบนั้นไอ้ที่พี่ให้ผมมา5 อันแล้วพี่สั่งให้เราไปทำด้วย3 อันผมก็เลย
สุดยอด เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ144มี
เอาข้าวไหมจะสั่งข้าวทีเดียว
พี่แมว144
เอาสเต็ก20ครับป้าดูไว้เดี๋ยวเฮียจะจ่าย
สวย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 
สวยสวย
144เร็วๆเอากล้วยเฮิร์บมา
พี่เพนเหลือป่ะพี่เพนหมดแล้ว
เพนมีเดี๋ยวแบ่งเพนเท่าวันนี้แป๊บนึง
เอากล้วยเหรอผมมีกล้วยอยู่หรอป่ะเฮีย
เออไม่เมื่อวานพี่ไปฟาร์มกันมาเอามาได้แล้วได้ต่อเลยกล้วยมาเฮิร์บมาเออ144ครับ144กล้วยกับเฮิร์บ
มีในตู้ป่ะ
มีในตู้เหรอครับอาจารย์เออเอามาดิเอามารวมมาดิ
รวมที่พี่เฉินไปเลย
เออรวมมาจะได้รู้ว่าต้องไอ้นี่ทำได้เท่าไหร่
เฮ้ยน้ำหนักเต็มน้ำหนัก
เออต่อเลย
เสียงมันกระตุกอะเน็ตกูไม่ดีอะ
ไอพี่โหลดเกมมันเล่นไม่ได้อยู่แล้วโหลดเกม
ไอ้ที่เหลือยังไม่อยู่ใช่ไหมมงเงี้ยหลอได้ยังหลออยู่ไหนอะ
อันนี้พกใส่เต็มตัวเลย
รอเอาของผมไป5 ขวดวันนี้
มันไปไหนวะ ชมเอาได้ยังไม่ได้เพนมาเอาเพนด้วย อยู่ปะวะ
ครับพี่
หลอด้วยมาเอาเพนหน่อยไอเรืองด้วยมาเอาเพนหน่อยดิ
AED ไม่มีนะพี่
AED เดี๋ยว AED เดี๋ยวค่อยแบ่งให้เออเดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยวแบ่งให้
เลข 184
ไอหรอ
ผมเลข 142
อันนี้เก็บ
ชม
ขอบคุณครับ
คนละ15นี่ซื้อมาทั้งหมดอะตอนเขตที่เราซื้อ500อะแบ่งได้เหลือคนละ15เพราะว่าแบ่งคนในเขตแล้ว ชมเปล่าอะไร
108ครับ
ก็เก็บไว้มึงเลย โทษที
พกห้าเราพอหลอยเลย
แล้วแต่เลยแล้วแต่พวกมึงเลยจะพกไงมันปล้นไม่ได้อยู่แล้วแล้วแต่พวกเองเลย
พี่ชม
พกไปเถอะเผื่อต้องใช้หรอเชื่อกู
ใช่เนาะ
ก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ทั้งหมดมัน 1,250 แท่งใช่ไหมเจ๊ให้เศษมา 3,500 มันก็ถ้าหารสองแบบ ไม่ได้กล่องเลยก็จะผมต้องคืนพี่500แท่ง
เออเก็บไว้
โอเค
แล้วไงต่อ
หมดแล้วครับ ที่ใช้
ทำไมเสียงกังวานไปหน่อยน่ะวันนี้
จริงจริง
กลางวันไง
เอ้ยแล้วไอเนี่ยแล้วบินมงไม่อยู่ใช่ไหม
ยังกำลังมาครับยัดไม่ได้
โอเคมีมงมีเกียร์
มาเต้นกัน
เฉินกังวาน
มงเกียร์ปีเตอร์ซันมงเกียร์ปีเตอร์ซันที่ยังไม่ได้เพนครับ
โอ้ยถ้าเต้นแล้วก็สวิงกิ้งจิกกู้เลยอ่ะสวิงกิ้งจิกกู้อ่ะ
โดนดาร์กแชทรวมบ้านให้แล้วกัน
กายภาพบำบัด
ปีก็มา
กายภาพบำบัดตอนเช้า
ท่าใหม่เหรอวะ
ปวดข้อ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 เฮ้ย
เอาไว้ดีพี่เอาไว้ดี
ท่าใหม่เหรอแซมมี่ท่าเก็บ
นี่คุณอีกแล้วเหรอ
เออท่าใหม่มั้ง
ส่งสเต็กค่ะ
อันนี้สวิงกิ้ง
ผมมีแฟนแล้วนะเว้ยคุณเลิกเหรอวะ
เอ้ย
ต่อให้คุณมาส่งข้าวที่บ้านนี้ทุกวันผมก็ไม่ได้ชอบคุณนะเว้ย
มาแล้วเฮียเข้ามา
เอ้ยอย่าเพิ่งขอเก็บเงินแก๊งด้วยทุกคนคนละหมื่นมาเร็วๆเงินแก๊งส่งมาคนละหมื่น
ต่อให้ผมกินฟรีอ่ะ
เฮียเข้าจะ
ไม่ได้ใจผมหรอก
ไหม
ค่าเท่าไหร่ครับ
14,050ค่ะ
เดี๋ยวกดให้ ไปเร็วไปเสียเวลาเร็วไป
ไปดิไอ้เหี้ย
เร็วจะรวมเงิน
ไม่ก็เงินแดงผมเหลืออยู่30,000ไงก็จ่ายให้หมด
ไอเรื่องเซิร์ฟแค่นี้ด้วยว่ะเรื่องเซิร์ฟ
ไม่ก็ผมจะหมดตู้แล้วก็เนี่ยจ่ายให้หมดเลยไงทีเดียวเอาไม่เดี๋ยวเลขอะไร
ครับเลข144โจ๊ก
สุดท้าย
ของใครบ้างครับ
ที่บังติ๊มแล้วก็ผม
โจ๊กบังติ๊บ
ไอ้บุญเรืองเจ้า
โอเคโจ๊กติ๊บบังปีเป๋าอะไร
ครับ
233ครับพี่
ยิงข้ามมัน
ไม่ใช่นี่ไม่มีอ่ะ
อันนี้ของพี่วง
144ครับ
นี่จ่ายเงินแก๊ง
ครับผมเงินแก๊งเงินแก๊งโอเคมิเกลจ่ายแล้ว
เท่าไหร่ครับ
เงินแก๊ง10,000แล้วก็เอาเพนไปด้วยไอปีเอาเพนไปด้วย เอาไอ้แซมไอ้โมจิมา
ไม่พี่นับครบจริงไหม
ครบ21ไม่เกินเลย144ไม่เกินไม่เกินไม่เกินครบพอดีเป๊ะ21คนเอาเร็ว
ใช่ไหม
ครบแล้วรวมมิเกลด้วยก็ทับ21คนไม่เกินนี่
ไม่เกินใช่ไหมนับผมแล้วใช่ไหม
เออ นับแล้วนับแล้ว144เร็วๆเงินแก๊งเร็วๆเก็บทุกวัน144เร็วๆจ่ายให้มันตรงวันด้วยเออโอเคครบ
ไอ้เหี้ยนี่ต้อง20,000พี่มาใช้จนคุ้มเลยไอ้เหี้ยนี่ต้อง20,000
เออไอ้แซมโมจิจ่ายเงินจ่ายแล้วเงินแก๊งจ่ายแล้ว
แปลก
ไอ้ปี144น้อง
ไม้50,000
ก่อนมึงมีเงินจ่ายแก๊งปะเนี่ย
แล้วของปีเป่าอะไร
233ครับ
เฮ้ยแต่
ไม่ใช่เรื่องอะไร
ไม่เห็นมีเลย233เหรอ
33ครับพี่
อ๋อ33
แปลกแปลก
144โอเคจอจ่ายแล้ว
เฮ้ยยังไม่ได้นี่เลยพี่
อ๋อ
ไม่มีใช่ไหม
มา
แน่ใจนะผมขอถามอีกรอบนึงนะ
เออถูกมึงงงอะไรของมึงเนี่ยมืดได้เพลงยัง
ได้แล้วครับ
โอเคมืด144ครับ
ไม่
เอาเชียร์เอามาเลยมา
เรียบร้อยครับ
นมมันไม่ออกเหรอ
มองข้างหลังเหมือนกันเดะเลยใส่หมวก
คนที่พี่ตามหามีอยู่ในกิจกรรมด้วยนะได้แทงอยู่
แป๊บนึงนะลูกโอ้แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะนมมันขวดตันใช่ไหมแป๊บเดียวแป๊บเดียว นมมันขวดตันแป๊บนึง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 แป๊บเดียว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 มาลูก
54,000
แป๊บเดียวนะเออขวดนมมันตันเนาะแป๊บเดียวเนาะขวดนมมันตันป้ารู้ลูกป้าเห็นอยู่แป๊บเดียวได้ไหมเนาะ ก็มันตันนี่ป้าก็อยากจะให้กินเหมือนกันแต่มันตันรอแป๊บเดียวได้ไหม
ให้เสร็จก่อนแล้วค่อย
เดี๋ยวจัดการให้ได้ไหม เออขอแป๊บเดียว
จะไปตีเลยป่ะเหลือ
หยุดร้องก่อนได้ไหมล่ะแป๊บเดียวเองไม่นานหรอก
เปอร์ขาดเท่าไหร่
ก็ให้ตามใจตลอดอ่ะแป๊บเดียว
copper ได้มา4,000กว่า
เอามา ได้แล้ว
ไม่บนเรื่องผมไม่เอาเปล่า
ออกไหมแบบนี้ออกไหม
แล้วมึงยืม copper กูแล้ว
กินได้ไหมโอเคไหม
ไม่ต้อง
copper แทน
เดี๋ยวไปหลอมมันนี่แหละ
จะหลอมเองใช่ไหม
หลอมเองหลอมเอง
โอเคได้
แซมไปไหนแล้ว
ดีขึ้นหรือยังแบบนี้โอเคแล้วเนาะ
เอ้ยไอ้แบ็คเต็มอ่ะ
ถ้าอะไร
ทำไมนมเจาะรูเพิ่มเหรอ
มันจะเจาะเปลี่ยนอันใหม่
ดู
ถ้าทำหน้ากากดำน้ำต้องใช้
ท่า
copper เท่าไหร่นะ50 อัน
แป๊บนึงอ้าวแป๊บนึงแป๊บนึงคนดูแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงเอามา อ๋ออย่าเพิ่งอันนี้นี่
แง้น ก็มาดิก็มาดิก็มา
ตอนนั้น50 อันได้เท่าไหร่นะได้ถึงชุดไหมวะ
ก็มาดิ
ที่มึงทำให้กูอะไอ้แบ็ค
คนไม่น่ารักก็มาคนนิสัยไม่ดีมาดิ ก็มา
ก็เพย์บอยใช่ไหม
สีแดง
จ๋าลูก
ร้อยปะตอนนั้นอะ
อะไร
ว่าไงป๊า
ว่าไงว่าไงหนูเมื่อกี้หนูเรียกอะไรพอดีป้าไอ้นี่พอดีหูดับ
หมายถึงหลอม
ไม่เรียกป๊าหนูแค่บอกว่าป๊าหนูคิดถึง
คณะเร็ว144ลูกเงินแก๊งเร็วๆจ่ายให้ป้าป๋าดิ
น่าจะได้200กับ50
144เร็วๆลูกรักของพ่อ
นะใช่ปะ
144นะลูกไปกดข้างในข้างในมีธนาคารนะลูกเงินแดงก็รับ
สอนเพลงนี้ไปร้องได้เนี่ย
เร็วๆป้าป๋าต้องเก็บเงินแก๊งลูกเร็วจ่ายให้ป้าหน่อยเร็ว
เอาตั้งแต่ต้นเลยลูก
เด็กดี
ตั้งแต่ต้นเลยลูก
จำได้แต่วูบวูบ
เร็วๆลูกไปเร็วไปกดเร็วช็อตเลยนะไม่ต้องช็อต
เฮ้ย ข้าวหน่อยพูดเลย
เอ้ยอย่าเพิ่งนะ
ป๊าว่าไงนะ
จ๋าไปกดเงินแก๊งมาให้ป้าป่าในลูก10,000เร็วๆไป
44
ฮะ
เร็วๆลูกเร็ว
10,000อะไรหนูรับปูนไปหมดแล้วเหลืออยู่6,000
ๆเออ6,000ก็ได้เดี๋ยว4,000ป้าออกเอง
ป๊า
ไปเร็วลูกไปเร็วๆไปดีมากเร็วน่ารักไปเด็กเด็กอย่าดื้อไปเร็วลูกเร็ว
เอาอย่างงี้มึง
ไอ้เบอร์เงินแก๊งใหญ่ยัง
มึงขาด
จ่ายแล้วครับ
อ๋อเหรอโอเคโทษที
อ่ะมึงว่ามา
จ่ายแล้วครับ
อย่าเพิ่งถ้ากับตอนนี้มีเคยไม่ใช่กูทวนกูเองไปเลย
ไอ้บูปิน
โทนี่เกียร์แบ็คหลงซัน
ใครขาดเกียร์เหรอ
เอ้ยอย่าเพิ่งโทนี่เกียร์
ขาดเกียร์
โทนี่เกียร์แบ็คหลงซันของเก็บเงินแก๊งหนะครับ
เอาอยู่นี่เลยนะผมจ่ายข้าวอยู่
โอเคได้
204
เปรี้ยวเดิม
204
หลักตลอดคนเดียวและหลักคนเดียว
สีเขียว
อันนี้เหลือใครเหลือเกียร์เหรอ
โทนี่แบ็คเหลือเกียร์ยังไม่มาตามดิ
สีเขียว
เฮียผมก็จะให้ข้าวคนละ2 อันนะ
ไอ้ซันมาเอาเพนด้วยเป่าอะไร ซันเป่าอะไร
395ครับพี่
ถ้าตอนนี้ทุกคนได้เพนหมดแล้วนะ
ที่นะถ้าเต้นอะไรยังเลยพี่
อ๋อได้ไปแล้วได้แล้วแจกครบแล้ว21 คนครบแล้ว
ครบนะ
ครบแล้วชัวร์
ผมได้เลยใช่ไหม
มีขาดเกียร์คนเดียวยังไม่ได้อะ
จ่ายผมก่อนพี่
โอเคครับ
รู้เรื่อง
ไม่มีพี่
ถ้าปากฉลามมึงได้แล้วคงมีอะไรเงินขึ้นนะ
มงไปไหนวะมงไม่มาเหรอ
เหมือนจะเข้าเมืองไม่ได้
มาแล้วครับพี่
มงมาเพนหน่อย
เฮียได้แบบ
144ครับชอบขาดมงกับเกียร์
มีของเฮียใช่ไหม
มีแล้วมีแล้ว
ขาด
มงบอกว่าอะไร
เพนเหรอ403ครับ
เพนี่มันปล้นไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้มึงจะพกเยอะเท่าไหร่ก็ได้ปล้นไม่ได้
พี่เฉินขอเด้งหน่อยครับ
อะไรนะแบ็ค144ครับ144
นี่ได้เข้ายังวะ
แบ็ค
ได้เข้ายัง
โทนี่
อันนี้เงินแก๊ง
บางมีเข้ายังอ่ะ
ขาดเกียร์กับหลงขาดแค่เกียร์กับหลงนะ
โอเคครับ
แล้วหลงอะหลงไม่อยู่เหรอ
พี่เฉินเลขอะไร
พี่เลข144ครับ
3,800เจ๊
144เหรอ
3,900
144ครับ144โอ้มี100เลยเหรอ อุ้ย มีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ครับหนึ่งพี่
อันนี้หมดเลยใช่ไหมเจ๊
เป็นเท่าไหร่
3,980
3,980พอดีอ่ะ
อ๋อแต่ herb มีน้อยเหรอ
พิเศษทั้ง50ให้น้องเผื่อกล่องไหม
อุ้ยเฮียไม่น้อยนี่หว่า
มันจะเท่ากับหลอมมาได้2,000พอดีป่ะ4,000เศษ แล้วก็ให้อันที่หลอมไปแล้วอ่ะ
เชี่ยไม่น้อยนี่หว่า
ถ้าไม่รวมกล่องอ่ะมันได้ประมาณ2,000แท่งเจ๊
อุ้ยสัตว์
แต่ผมไม่รู้ว่ากล่องมันจะเผื่อไหมไอ้มันจะออกเยอะไหมอ่ะ อันนี้มัน
ไอ้ herb สีเขียวนั้นใช้ได้เหรอเฉินมีนะ
เอาใช้มีกล้วยใครมีกล้วยมี herb ไปถามให้หน่อยชม ชมถามฝากถามข้างนอกให้ด้วยว่าใครมีกล้วยมี herb เอามารวมให้หน่อย144ชมเคี่ยวกับชมมาก่อนแล้วเดี๋ยวชมฝากชมถามข้างนอกหน่อยโอเคกล้วยกับ herb นะมีเท่าไหร่เอามาให้หมดเลย
มี22อัน
โอเคครับจะรวมให้ มีอีกบ้าถามข้างนอกให้หน่อยดิมงพี่ฝากถามให้หน่อยว่าข้างนอกใครมีกล้วยมี herb ขอรวมหน่อยครับจะทำ AED
โอเค
40อัน มีแบ็คมีปะกล้วย herb
ให้พี่เป็น
ใครมีกล้วยมี herb ไหมครับ พี่จะถามมีใครมีกล้วยมี herb อีกไหม
40อัน
ใครมีเอาไปให้
เอ้ย เสกแล้ว เสกแล้วเฮียพวกดูไว้มาเสกแล้ว มันทำเฮียอะไรกันวะน่ะ
เป็นอะไรลูก มา เป็นอะไร โอ้ เป็นอะไรคะลูกเป็นมานี่มานี่มา ไหน
เฮีย
เออ
เฮียทำอะไรอยู่
เฮ้ยมีใครมีกล้วยมี herb ป้าขอหน่อยดิจะรวมให้
หมดกันแล้วมั้งครับ
ไม่มีแล้วเนาะทั้งหมดทำได้40อันอะ AED
ใช่ เฮียโอ้โหเครียดซีนี่เสียงซีเรียลเฮียฟังผมก่อนนะ
เออ
เฮียเปิดแดน เข้า emote แล้วแดน
อ่าฮะ
ดูดิเข้า emote แล้วแดนปุ๊บลองกดท่า23ดิ
ถ้า23เหรอ
ใช่
ไม่มีอ่ะ อ๋อเลขอ๋อแล้วอ๋อ
วันนี้มันตามมาดิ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 เร็ว
อ่าฮะ
เร็ว
พี่ยอมผมมีกล้วยอยู่
เออเอามา กล้วยเอา 144 144ไปรุ่น
เสียงโอ้โหเสียงโคตรตึงเลยตึงเครียดจัดอะ
ใครวะ
อย่างเงี้ยมานี่เร็วมา relax
แป๊บนึง
มานี่ ทุกคนเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
ไปว่าไป
เอาใหม่
มึงทำเหี้ยอะไรกัน
กำลังเคิม
เร็วเร็วเตรียมท่า แดนเลข23แดนเลข23
ต่อแล้ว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 
เรียงหน้ากระดานดีกว่าเรียงหน้ากระดานดีกว่า
ต่อแล้ว
มึงว่าไหนเลยเนี่ย
สองแถวดีกว่ามันไม่ไกลไป
เออสามแถวมันไกลไปมึงไม่ลงสองแถวว่าสองแถวนี้
มันหน้ากระดานมันไกลไป
อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้แล้วเฮียเข้ามาเฮียเข้ามาผมก็ได้
ใช่ไม่ได้เป็นรถเมล์โบอีกบางสายมันไม่ผ่านสองแถวพอ
ไม่ใช่คนละที่
เฮ้ยลงมาดิไอจอในมืด
เล่นที่อะไรครับใส่หน้าแม่งไอ้สัน
เฮ้ย
อะไรด่าใครโจ๊กโจ๊กด่าใคร
ไม่
สองแถวพอสองแถว
อ๋อ
ไอ้แซมไม่แซมหมายถึงไอ้แซม
โอเคพี่เฉินคิดว่าโจ๊กด่าพี่เฉินอีกแล้ว
เต้นนะ
23
มือพร้อมยังแดนเลข23นะเอาท่าเดียวกันนะ
เออพร้อมแล้ว
1 2 3
จัดไป โดนรูปได้ดีเจ เล็กนะน้องแต่ท้องนะจ๊ะ
แซมเด็กเหี้ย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 แซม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 เด็กเหี้ยแซมเด็กเหี้ยแซมแซมเด็กเหี้ยแซมเด็กเหี้ยเด็กแซมเด็กเหี้ยแซมเด็กเหี้ยแซมแซมเด็กเหี้ยแซมแซมเด็กเหี้ยแซมแซมเด็กเหี้ย อุ้ยไอ้ตัดปากไอ้ตัด ไอ้เหี้ยนี่มันเจอผมอ่ะมันเจอผมอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นหน่อยร้านเดียวกันร้านเดียวกัน
อ๋อโทษทีพี่โทษทีโทษทีโทษทีพี่โทษทีโทษทีโทษทีขอโทษทีพี่โทษทีครับโทษทีพี่โทษทีครับโทษทีพี่โทษทีครับโทษทีพี่โทษทีโทษทีโทษที
เบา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  เอาว่าไปว่าไปดีเจจัดไป
อาจารย์ที่เป็นโนต้าอาจารย์ที่เป็นโนต้าแซม
เลียแขนไม่พออยากโดนเลียติมครับจับจับจับ
หิวไอติมเลยหิวไอติมเลย
เฮ้ย เฮ้ยใครวะ
คนเหลือต่อยกูได้นะครับ
เบาน้องยังมีเสียงยังมีเสียง
โอ้ปากโคตรเหม็นเลยเหม็นเหี้ยเลยวะ
เฮ้ยเบาพี่เบาเบาหน้าเวทีเบาหน่อยครับหน้าเวทีเบาหน่อย
ก็มาดิหัวใจครับจังหวะอยู่ในหัวใจด้วย
ไอ้เหี้ยเฉินในคนบ้าหีสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเสียงใครวะ เฮ้ยเสียงใครวะ
เฮ้ยเบาเว้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงใครวะ เจ๊ดาวบอกว่าเมื่อกี้ อ๋อเสียง mix เพลงเสียง mix เพลงเสียง mix เพลง อ๋อมัน mix ในเพลง mix มาในเพลงไอ้เหี้ยตกใจไปชิวได้ไงวะ
พี่รอไว้นะพี่รอไว้นะ
ไหวอยู่น้องไหวอยู่น้อง
หน้าเวทีขอเสียงหน่อยเร็ว
อาจารย์ปากเหม็นอาจารย์ปากเหม็น
เฮ้ยเฮ้ยเบาดิ สัญญาว่าจะได้เลียแขนพี่จะเลียยันน้องเลยน้อง
อะไรอะ
ไอ้เหี้ยแล้วจะหวะเพลงจังหวะเพลงดับพอดีเลยไอ้เหี้ยเหี้ยจริง เฮ้ยเราอยู่18เนาะเฮ้ยครับเหี้ยอะไรเพลงจบนานแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งไออย่าเพิ่งใคร AED ในตู้ไม่มีมึงดูให้หน่อยดิเช็คให้กูหน่อยดิกูจะเอา AED แบ่งให้ ตามหลงให้หน่อยดิ
น้าดีครับ น้าดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้าดี
ครับโอ้โหน้ำมาช้าไปนิดนึงไม่งั้นมันตายเลย
ป้าป๊า
น้ำบริเคียฟ เฮ้ยใครไม่มี AED เช็คในตู้ตัวเองเลยดิจะเอาให้ใครมีบอกหน่อยมาเอาหน่อยมาเอาหน่อย เออใครไม่มีเลยมาเอาหน่อยใครมีเลยมาเอาหน่อย
118
ผมมี AED อันเดียวพี่
เออใครมีเออใครมีน้อยเนี่ยมาเอามาแบ่งมาหน่อยแบ่งไอ้โจ๊กมี AED เหลือไหมโจ๊ก มืดอะเหลือไหม เออเก็บไว้เก็บไว้ เออถ้าใครเหลือเกิน5ไม่ต้องเอาเพราะว่ามันไม่พอ ใครไม่มีเลยบอก
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.